สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy นะคะมื้อนี้ Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟังเรื่องอ่าตอนมาอยู่ไอร์แลนด์เหนือใหม่ๆเนาะค่ะเนาะอู้ยพี่น้อง นึกว่าแต่สิได้ผัวฝรั่งฮู้อยู่ว่าบ่มีฮู้ว่าจนฮู้อยู่ว่าบ่มีนะฮู้อยู่อยู่ว่าจนนะ <laughs> โอ้ยมากันเนาะบ่มีเงินมีคำเงินกับแฟนก็ไปใส่อ่าไปจ่ายค่าเงินที่เพิ่นเก็บที่เคยบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็เอาไปเก็บไปจ่ายค่าพาสปอร์ตของเฮาหมดเนาะค่ะเนาะก็บ่มีเงิน ก็ได้เริ่มอันพยายามเก็บใหม่ก็คือว่าเริ่มต้นใหม่แหละค่ะก็บ่มีเงินดอกสิว่าเริ่มต้นก็คือว่ามันก็ยากเนาะเพราะว่าใส่เด็กน้อยใส่เฮาใส่หยังสี่คนค่าใช้จ่ายก็หลายเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็ยังดีที่หางานจะได้วิไลก็บ่ทันได้ฮู้จักไผดอกค่ะคนไทยก็บ่ฮู้จักไผจักคนเนาะตอนนั้นเนาะบัดนี้ก็มีแต่มีแต่เอื้อยเพิ่นล่ะค่ะเป็นหมู่เอื้อยเพิ่นก็อยู่นำแต่กี้อยู่ใกล้ๆกันน่ะนะก็ใครอยู่เอื้อยเพิ่นอยู่ใกล้บัดตานี้ก็เลยไปเฮือนเขาก็เลยไปอันเขาว่าเขาน่ะไปหาเก็บหอยว่าซั่นไปหาเก็บหอยมาขายเป็นหอยจูบเนาะค่ะเนาะที่วิไลเคยเอามาลงมาลงคลิปนะคะแต่ว่ามันบางหม่องเนี่ยมันหลายมันหลายอีหลีแต่ว่ามันมันน้อยมันน้อยแต่บางเฮาก็ต้องไปจังซี่เนาะค่ะก็เลยอุ้ยจะไปเอาไปหาหอยขายบ่ไปนำแหน่ได้บ่ก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเออไปก็ไปเดี๋ยวเพิ่นสิมารับเพิ่นว่าสิก็ไปนำกันค่ะกับเพิ่นก็มารับมารับตอนเช้าแล้วแต่เนาะค่ะเนาะมันก็สิมีน้ำขึ้นน้ำลงจังซั่นน้ำแบบว่าอันหลายแฮ่งบ่ว่าหอยน่ะมันหลายแฮ่งบ่หอยน่ะมันมันบ่ได้หลายถึงขนาดแบบเกลื่อนกลาดเด้ค่ะมันมันบางๆหน่อยๆเนาะเฮาก็ไปกันหลายคนไปกันอันสี่คนสี่คนห้าคนเนาะค่ะเนาะจะอันประมาณสามสี่คนห้าคนปะกะพากันไปสี่คนนี่แหละพากันไปไปหาเก็บบักหอยเพิ่นก็มารับตอนเช้าแล้วแต่ว่าจังแล้วแต่ว่าตอนใดเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ว่าน้ำมันน้ำมันลงน่ะนะเฮาไปตอนน้ำมันลงบัดนี้ก็เพิ่นก็มารับบางเทื่อก็แต่เช้าแหน่บางเทื่อก็บ่ายๆแหน่ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่น้ำลงก็พากันไปไปกับโอ้มันหนาวมากค่ะมันหนาวตอนมาใหม่ๆนั่นเฮาก็บ่ค่อยได้ชินเนาะนู้น้ำมูกน้ำหูน้ำตาพี่น้องคะมัน <laughs> มันแบบว่ามันหนาวแฮงหลายมันมันหนาวแฮงหลายจนเฮาน่ะบางตอนช่วงที่เพิ่นไปเก็บน่ะเฮาก็เฮาไอ้เฮาน่ะก็อยากไปเนาะมันหนาวแฮงหลายก็บอกเขาว่าโอ้ยไปเก็บได้หน่อยนึงคนคุน่ะคุถังน่ะประมาณได้ประมาณสิบกิโลได้คันว่าเต็มคุถังเนาะแต่ว่ามันช่วงที่เฮาไปน่ะเฮาไปเก็บดุมันก็บ่ค่อยบ่ค่อยเริ่มสิบ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะมันก็บางๆมันก็บ่ค่อยมีเฮาก็ต้องหาเอาขนาดที่มันพอกินเนาะค่ะเพิ่นสิเอาไปเขาอ่าเขารับไปขายต่อน่ะนะเฮาก็ เฮาก็ หนาวแฮงหลายก็บอกเอื้อยเพิ่นว่าดีแต่ว่าเรือนน่ะเรือนเฮาน่ะอยู่ใกล้ๆทะเลแต่กี้บ่ทันได้ย้ายมาเรือนหลังนี้เนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้ย้ายมา บัดนี้ก็ หนาวแฮงหลาย อัน ไปส่งข้อยแหน่ข้อยบ่ไหวแล้วน้ำมูกน้ำหูน้ำตาเก็บมัน มือนั่นใส่ถุงมือได้ก็เอาบ่อยู่เด้อค่ะมันเย็นแฮงหลายเนาะเฮาบ่เคยเฮาบ่ชินเนาะค่ะเนาะ มือนี่เอาจนแข็งเก็บไปได้น้อยได้ได้ประมาณได้คนคนถังคนคุถัง มือนี่แข็งหมดทั้งเจ็บทั้งแข็งน้ำมูกน้ำหูน้ำตาโอ้ยอันหนาวแฮงหลายทั้งหนาวทั้งเย็นก็เลยแบบว่าจะไปอันให้เขาไปส่งให้เขาไปส่งอยู่บ้านเขาก็ไปส่งมื้อใหม่มาอีกบ่บ่ยอมแพ้เด้อค่ะมาใหม่อีกให้เขามารับมาใหม่อีกก็ดื้อสู้อันสู้ตลอดเนาะบัดนี้ก็เฮาไปพอเฮาไปเก็บปึ๊บเฮาก็ต้องเอามาแยกอีกเด้ แยกขนาดเนาะคันเฮาเก็บได้พออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ อ่าอาทิตย์กว่าอาทิตย์ได้มื้อสองมื้อจั่งซี้ เฮาก็ต้องเอามาแยกมาคัดแยกมันสิได้ราคาแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะมันก็ มีอันราคาราคาอ่า หอยใหญ่ หอยใหญ่น่ะก็ราคาหนึ่งหอยขนาดน้อยก็ราคาหนึ่งเฮาก็ต้องเอามาแยกโอ้ยกว่าสิแยกแล้ว หนาวก็หนาว ยืน อันยืนแยกอยู่ข้างนอกน่ะมันมันเย็นแฮงหลายมันหนาวแฮงหลายน้ำมูกน้ำหูน้ำตาข้อยก็ไหลพี่น้องแต่ข้อยก็ดื้อข้อยก็อดซะเนาะอยากได้เงินเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยากได้เงินบ่มีเงินใช้เนาะก็อยากได้นี่แหละจุดหนึ่ง Wilaiguy เป็นคนจั่งซี้เด้อเด้อเวลามีก็ใช้แหน่แต่ว่าเวลาบ่มีขึ้นมาปึ๊บนี่ข้อยสิเป็นคนที่บ่ยอม อยู่ไสก็ช่างถ้าบ่มีถ้าบ่มีเงินอยู่เมืองไทยคือกันถ้าบ่มีเงินให้ข้อยเฮ็ดหยังข้อยก็เฮ็ดให้ข้อยไปรับจ้างอิหยังข้อยก็ไป บัดนี้ อย่าว่าแต่เก็บหอย ให้แต่มีงานเฮ็ดเขาจ้างให้ไปอันล้างคอกม้าน่ะพี่น้องแต่กี้เนาะแต่กี้แต่กี้น่ะเป็นคนที่แบบว่า เอ้ยเดี๋ยวสิมาเว้าต่อค่ะ บอกแค่นี้แหละเอาคลิปสั้นๆพอมื้อนี้เอาคลิปไปหาเก็บหอยขายส่ำนี้แหละค่ะมื้อนี้มื้อหน้ามื้อหลังสิมาเว้าให้ฟังใหม่ค่ะ อันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย